เอออ่ะ ยากถูกเอาใส่
เยียตัวเนาะ
เคลียร์ดูปื้อเป็นตะมุดไปแท้
มันก็ไหนดีนะ
เดี๋ยวมุดก่อน มุดไปไม่ได้แต่ดอนอย่าพึ่งนะเยอะเลย
โอ้
ไปยังไง
ก็ค่ะ เข้าไปฝั่งนู้นเขา
โอเคทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราพาไปดู อย่าพึ่งนะตาดอนตาดอนตอนด้า ไปจ้ะทุกคนพ่อบักหลายหนึ่ง เดี๋ยวแกงหนึ่งอยู่ดอกเดี๋ยวถ้วยหนึ่งอยู่ เออ กว่าจะได้แต่ละดอกไปดูสิ มีไหม
โอ้นั่นดินี่
เซ่โอ้
โอ้ยมาสองดอกเลย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะตาดอนหลายเท่านี้
โอเค มันก็นะอาจจะหลดสายตาเข้ามาได้ยังไงวะ
เออดอกงามอยู่ค่ะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเก็บให้ดู
งานเฮ็ดละโงก <laughs> แดงใจวาย
ใส่
ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง เด็ดขาหน่อยเนี่ยอะไรติด
บาดคืองามแต่
เด็ดขาหน่อยเนาะ เกี่ยวกันนะไม่ได้มีอีก
เอาที่มึงนี่ละห้อง มันสิได้แกงอยู่ป่านี่เนาะ มีอีกไหม
แห้งวะ
เออ
ที่หู หา เบียด เขา เห็ดเขาเห็ดเขา
ใช่ล่ะ มันจะได้บ่ใช่
โอ้นี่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 ดอกนี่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 โอ้
โอ้
รอดพ้นมาได้ยังไงวะงามเลยนะแต่ว่าบานไม่เห็นนะ
เมียนบ่บ้านบ่เห็นอีหลี ใช่โชว์ดิ ปื๊ดดอกงามโหได้แกงแล้วได้แกงแล้วตาดอนอ้ยา
นี่ดอก นี่บ่ดอ
โอ้นี่เดี๋ยวตาดอน
โอ้โอ้
ตามนี่เนาะ
ยหามานี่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  นี่ดอกนึง
เดี๋ยวพอเห็นอีหยังได้พี่น้องตาก็น้อยๆโอ้ย
โอ้ย
มาหาเห็ดกับบ่เคลียร์เอามือเคลียร์เอาวันแหม่
อีกบ่
มีไหม หมดแล้วเหรอ กำลังมันๆเลย <laughs> แต่แกงถ้วยหนึ่ง ไอ้เนี่ย อยู่ค้าก็สิเบิด ฤดูมันอ่อนแล้วเนาะ มันบ่ตาดอน เฮ็ดอยู่ค้าเบิดฤดูแล้วเนาะ โอ้นี่เดี๋ยวตาดอน
บ่โอ้ยมันสุกเลยเข่า
เหรอ ดอกงามอยู่เนาะหม่องนี้มันซุ่มติบุ เฮ้ยดอนถือถุงไปให้หน่อย เทลงไงอยู่ในถุงโทรศัพท์ตรงนี้ นี่ นี่ล่ะเด้อ
เอ้ย
นะ
มันมีเห็ดของเขาไม่ใช่เห็ดแดง
<laughs> ได้เยอะนะจ๊ะทุกคน เฮ้ย ไปทุกคนไปต่อกันเลยต่อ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 ไหน เห็ดละโงกเหรอ เห็ดละโงกน้ำค่ะพี่น้อง
อาจจะเห็ดปอ โอ้เห็ดเพิง
เจอเดี๋ยวเพิ่งไหนไหนแต่เราจะได้เห็ดหยัง
เห็ดเพิงโอ้จะบ่ยางสมา
ใส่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 
ไปเกียงเนี่ยวะ
เห็ดผงแน่ โอ้ดอกเดียวนะ
ดอกเดียวเนี่ยกลุ่มใกล้นี่
ใส่
พี่
ปื๊ด เห็ดอีหยังล่ะกินได้บ่
กินได้เห็ดเผิงเห็ดเผิงหวาน
ใส่
นี่แม่กองอีหลีนี่
เอาติ โอ้ที่ไอ้หนุ่ยเรามาหาเอาตัวนี้ <laughs> ทุกคนดูนี่
นี่คืออะไรจ๊ะ
ดูดูดู แต่อีกบ่เฮาตาดอนเต็มตาแล้ว โอ้โห มันเป็นเห็ดอะไรนี่ เห็ดเกลือเหรอ จริงๆมันกินได้นะ ลอง เอาบัดบ้านเจ้าเห็ดอันนั้นยังกินเนาะ เฮ้ย เก็บเอาเก็บเอาทุกคน มาน่ะ ฮะไอ้ถั่ว
เห็ดขอเกิด
ได้แกงได้แกง
ขออีกตัวนี้
โอ้ยทำไมมันแก่แล้วตาดอน
ยังไม่แก่
มันมีหนอนแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
หยิบออกมา นั่นละเออหยิบออกมาจ้ะหยิบออกมา
โอ้ยมันนิ่มมันนุ่มหมดแล้ว กินได้ไหมอ่ะ
ได้นี่แหละ
โอ้ทำไมมันเป็นนิ่มๆอันนี้คืออะไร
มันแก่
อันนี้ให้มันเป็นเชื้อต่อ
หาไม่รู้นะนี่หรอ
โอ้ยเดี๋ยวพอเห็นดอกดอกอันนี้ก็ได้มันเป็นสีอย่างบุ
เผาแล้วแหละ
มันเถาแล้ว
กินด้วย
เอาไปแล้วเอาไปปล่อยไว้หน้าเฮา ไป ไปสุคนตาดอนแล้วเอิญเฮาไปหยัง พ่อดอกเดียวเดียวยางอ้อมปลาเหรอ
ดอกเดียวจริง
เห็ดอะไรอ่ะ
โอ้ยกับถ่ายกับพ่อเห็ดปวกก็ได้
ไหน อ๋อมันต้องเขี่ยดูนะตาดอน
ไม่ต้อง
แสดงว่ามันมี
มันไม่มี
ไว้
มีก็เขี่ยดิ
บอกไอ้หนุ่ยเด้บัดนี้ มันมีมันเป็นอุ้ม
อุ้มก็ฮะนี่ก็มีนี่ตัวน้อย
โอ้ทุกคนดูดูดูใส่ ป้าดทุกคนเบิ่ง ทุกคนดูนี่ โอ้ โอ้ดู my god เห็ดอีหยังบูกินได้บ่บู
เห็ดเพิงเอา
เห็ดเพิงหยังคือสิน่ากลัวแท้ ทุกคนมาดูเห็ดยักษ์เห็ดยักษ์ พุ่น ฝ่ามือปิดได้เด้อนี่ เบิ่งทางสิไป มาไกลแท้เด้ไกลบ่ตะดอน ได้ไหมวันนี้โชว์ดิ โอ้ย ถ้วยหนึ่งนี่ละทุกคน เดินจะว่าเหงี่ยออก ในป่านี้มีไหม ไม่น่ามีนะ
ไปอันตัว
แล้วขอไปเบิ่งก่อนแล้วบ่ โอ้ย สะอึกสะอึก ไม่มีแล้วจ้า ฝนมันไม่ตกมันแห้งซะเหลือเกิน
บ้านอื่นท่วมบ้านเฮาบ่ตก
บ้านอื่นท่วมโอเคทุกคน
มีอีกบ่เนี่ย โอ้นั่นเด้
ใช่
พูดดอกนึงเลย
ปื๊ดดอกสวยมาก
นี่ดอกหนึ่งโอ้อยู่นี่ตัวนี้ไหม
โอ้ ย มันดูเจยพ่อใหญ่นี่ตัวนี้
ดอกนะ
ใส่มีอีกบ่
หาเสียดอกของไงแล้วตัวนี้
ปื๊ดทุกคนเบิ่ง
งามเลยวะเห็ดแดงนา
ปื๊ด
เห็นไหม
ดูมือหนึ่งก็ไม่ปิดนะคะ ใหญ่มาก โอ้
รอดมาได้ไง
เดี๋ยวตาเหนือได้เฮาเนาะ
ไป
มีอีกบ่ทางพี่
หาเบิ้งหาเบิ้งจะไปหาเบิ้งไปหาเบิ้ง
น่าจะหมดแล้ว มีบ่ใส่ใส่ เฮ้ยยางเหยียบมันติ
อ๋อ เห็ดเพาะนอนเลย
มันเป็นยังไงเห็ดเผาะดูดิ
นี่ไง เขาเรียกเห็ดเพาะ
นี่หรอ
เดี๋ยวแพงเขาหา600ไปเลยเดี๋ยวมันเน่าแล้ว
โอ้ยกินไม่เป็นหรอก แต่ตอนโชกกระตากันนะ
โอ้นี่เดดอกหนึ่งรอแม่น้บ่
โอ ยดอก
นี่คือเด็ก
มอแมน มันแห้งแล้ว
แห้งจริงเลย
แต่ตอนดูกระตาสิ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามนะคะ